มอ ประวัติการแสดง แกลมอ เป็นภาษาของกลุ่มชนชาติส่วย หมายถึงการประกอบพิธีกรรมเพื่อบวงสรวงผีมอ เป็นการแก้บนที่ได้รับปากกับผีมอไว้ว่า หากผู้ป่วยที่เกิดจากการกระทำของผีมอมีอาการทุเลาลง หรือหายจากอาการเจ็บป่วย จึงจะจัดพิธีกรรมขึ้นเพื่อให้ผีมอมีความพึงพอใจ พิธีกรรมแกลมอมีมาตั้งแต่เมื่อใดไม่มีหลักฐานปรากฏที่แน่ชัด ทราบเพียงแต่ว่าพิธีกรรมนี้มีมานานแล้ว โดยกลุ่มชาติพันธุ์กูยได้รับถ่ายทอดต่อเนื่องกันมาอีกทอดหนึ่ง และปฏิบัติมาโดยตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้